สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมชาวี
และอยู่กับฉันอารยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวร้อนแรงบนเวทีนางงามที่เพิ่งก่อตั้ง แต่กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะครับ กับประเด็นดราม่า Miss Cosmo
ใช่ค่ะ ที่การแข่งขันด้านความงามได้จุดประกายความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมระหว่างประเทศเพื่อนบ้านขึ้นมา ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเรื่องดราม่ากันแบบเต็มๆนะครับ ผมว่าเรามาทำความรู้จักเวทีนี้กันก่อนดีกว่า
ดีเลยค่ะ
เพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ Miss Cosmo เท่าไหร่ เวทีนี้คืออะไรครับ
Miss Cosmo เป็นเวทีประกวดนางงามระดับนานาชาติที่ต้องบอกว่าใหม่มากจริง ๆ ค่ะ
ใหม่มาก
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ เพิ่งก่อตั้งเมื่อปี 2566 แล้วก็จัดประกวดครั้งแรกไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
อ๋อ เพิ่งจะปีเดียวเอง
ใช่ค่ะ ผู้จัดก็คือ Unicorp กับ Unimedia ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ในเวียดนามเลยนะคะ เขามีประสบการณ์จัดประกวดนางงามระดับชาติมาก่อนแล้ว
พอได้ยินว่าเป็นเวทีจากเวียดนามนี่น่าสนใจเลยนะ เพราะช่วงหลังๆ มานี้
ใช่ค่ะ
วงการนางงามของเวียดนามนี่คือโตเร็วมาก แฟนคลับก็เหนียวแน่นมาก
สูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วบริบทการก่อตั้งก็น่าสนใจมากด้วยนะ คือมันเกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงลิขสิทธิ์ Miss Universe ในเวียดนาม
อ๋อ
คือองค์กรเดิมที่เคยจัด Miss Universe เวียดนามเนี่ย เขาก็ผันตัวเองมาสร้างเวทีระดับนานาชาติของตัวเองเลย
สร้างเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช้ชื่อว่า Miss Cosmo เนี่ยแหละ โดยต่อยอดจากเวทีระดับชาติเดิมของเขาที่เปลี่ยนชื่อเป็น Miss Cosmo เวียดนาม มันเหมือนการประกาศเลยว่าแบบเราพร้อมสร้างเวทีระดับโลกของเราเองแล้ว
เหมือนเป็นการแสดงศักยภาพเลยนะ แล้วสโลแกนของเขาที่ว่า Impactful Beauty หรือความงามที่สร้างผลกระทบ อันนี้คือยังไงครับ
คือเขาตั้งธงไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ได้มองหานางงามที่สวยอย่างเดียว แต่กำลังมองหาผู้หญิงที่มีความคิดมีศักยภาพ แล้วก็ตั้งใจจริงที่จะใช้ตำแหน่งของตัวเองสร้างการเปลี่ยนแปลงดีๆ ให้กับสังคม
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อม การศึกษา หรือสิทธิมนุษยชน ซึ่งก็เป็นทิศทางเดียวกับเวทีใหญ่ ๆ ทั่วโลกตอนนี้นะคะ ที่เน้นเรื่องสมองและความสามารถมากขึ้น
แล้วสำหรับปีนี้ 2025 ซึ่งรอบตัดสินก็คือคืนนี้พอดีเลย
ใช่ค่ะ คืนนี้เลย
20 ธันวา เหมือนว่าเขายกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ปีนี้มาในธีม Rising Dragon หรือมังกรทะยานฟ้า แค่ชื่อธีมก็บอกถึงความทะเยอทะยานแล้ว
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้จัดแค่การประกวดธรรมดาธรรมดา แต่ปรับรูปแบบเป็น Cosmo Beauty and Music Festival ไปเลย
โอ้โห
คือผสมผสานแฟชั่น ดนตรี การท่องเที่ยว เข้าไว้ด้วยกันหมดเลยค่ะ มีศิลปินดัง ๆ มาร่วมงานเยอะมาก แล้วก็มีผู้เข้าประกวดจากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ถือว่าโตแบบก้าวกระโดดมากสำหรับเวทีอายุแค่ 2 ปี
เอาล่ะครับ จากภาพของเวทีที่ดูยิ่งใหญ่และทันสมัย กลับมีประเด็นดราม่าที่ร้อนแรง จนกลบเรื่องอื่น ๆ ไปเกือบหมด มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่จุดไฟให้ลุกโชนขึ้นมาเลย เรื่องของพระแก้วมรกตครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นมายังไงครับ
นาก็ได้พูดขึ้นมาประโยคนึง ซึ่งก็กลายเป็นชนวนของเรื่องทั้งหมดเลย
ประโยคเดียวเลย
ประโยคเดียวเลยค่ะ เธอพูดทำนองว่า พระแก้วมรกตมาจากกัมพูชา ก่อนจะมาอยู่ที่ลาว แต่ตอนนี้ไปอยู่ประเทศอื่นแล้ว
โอ้โห แค่ประโยคเดียวแต่พาดพิงถึง 3 ประเทศเลยนะครับ และประเทศอื่นที่ว่านั่นก็ชัดเจนว่าหมายถึงประเทศไทย
ใช่ค่ะ แล้วเธอยังเสริมด้วยว่า วัฒนธรรมของลาวกับเขมรเนี่ยคล้ายกันมาก เพราะในประวัติศาสตร์มีเจ้าหญิงเขมรได้แต่งงานกับกษัตริย์ของลาว
ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นไทม์ไลน์ในโซเชียลนี่คือแบบ
โอ้โห
แทบจะลุกเป็นไฟเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การแสดงความไม่พอใจ แต่เต็มไปด้วยการยกหลักฐานประวัติศาสตร์มาเถียงกันแบบดุเดือดมาก
รุนแรงมากค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์ด้วย เพราะทางผู้ถือลิขสิทธิ์ของไทยคือคุณปุ้ย TPN ซึ่งเป็น National Director ของเราก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลย
ครับ
ว่าข้อมูลที่คุณคริสติน่าพูดเนี่ยไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์
อืม
ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่เร็วมาก สะท้อนให้เห็นเลยว่านี่เป็นประเด็นที่อ่อนไหวสุดๆ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ตามข้อมูลของฝั่งไทยนี้เป็นยังไงครับ
คือถ้าดูตามพงศาวดารและบันทึกประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ ระบุว่าพระแก้วมรกตเนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช 1977 ที่เจดีย์แห่งหนึ่งในเมืองเชียงราย
ครับ ที่เชียงราย
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนา หลังจากนั้นก็ได้มีการอัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองสำคัญต่างๆ ทั้งลำปาง เชียงใหม่ ก่อนจะไปอยู่ที่หลวงพระบางประมาณ 9 ปี แล้วก็ต่อไปยังเวียงจันทร์อีก ยาวนานถึง 219 ปีเลยค่ะ
แล้วท่านกลับมายังฝั่งไทยได้ยังไงครับ
ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือก็คือรัชกาลที่หนึ่งของเรายกทัพไปตีเวียงจันทร์แล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมายังกรุงธนบุรีในปีพศ 2322 แล้วก็ประดิษฐานเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ อืม
ซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ แล้วก็เป็นหัวใจของความขัดแย้งนี้เลยก็คือว่า ตลอดเส้นทางประวัติศาสตร์ที่ว่ามาเนี่ย ไม่เคยมีบันทึกหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ที่ระบุว่าพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่กัมพูชามาก่อน
อ๋อ คือไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ นี่คือประเด็นที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าข้อมูลที่ถูกอ้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ
แล้วสถานการณ์มันคลี่คลายลงยังไงครับเพราะดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
หลังจากเกิดกระแสต่อต้านอย่างหนัก ทาง National Director ของฝั่งลาวก็รีบออกมาแสดงความตกใจกับคำพูดของนางงามตัวเลงเลยค่ะ พร้อมกับยืนยันว่ารักคนไทยไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความขัดแย้ง
ครับ
จนในที่สุดตัวของ Miss Cosmo Laos เองก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษอย่างเป็นทางการ โดยชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี เป็นการพูดถึงเรื่องราวในอดีตที่นานมาแล้ว แล้วก็ขอให้ทุกคนก้าวข้าม ก็ถือว่าเป็นการพยายามดับไฟให้เร็วที่สุดค่ะ
ดูเหมือนว่าเรื่องพระแก้วมรกตจะจบลงด้วยการขอโทษนะครับ แต่ความรู้สึกขุ่นมัวทางวัฒนธรรมยังไม่ทันจาง ก็มีประเด็นใหม่จุดขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ เรื่องเก่ายังไม่ทันซาเรื่องใหม่ก็มาเลย
คราวนี้เป็นเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ค่ะ ในแวดวงวิชาการอาจจะเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า Fashion Diplomacy Conflicts
อืม
ความขัดแย้งทางการทูตผ่านอาภรณ์เลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือคุณ Sreypii Phorn ผู้เข้าประกวดจากกัมพูชา ได้สวมชุดราตรีชุดหนึ่งเข้าร่วมกิจกรรมของกองประกวด
ครับ
ซึ่งพอภาพมันเผยแพร่ออกมา ก็เกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากฝั่งไทยว่าชุดนั้นมีลักษณะที่คล้ายกับชุดไทยพระราชนิยมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเป็นอย่างมาก
ซึ่งประเด็นเรื่องความคล้ายกันของชุดไทยกับชุดของเพื่อนบ้านนี่ เป็นเรื่องที่เถียงกันมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลายปีมาก
ไม่ใช่แค่บนเวทีนางงามด้วย แต่รวมไปถึงวงการแฟชั่น วงการศิลปะ คือมันเป็นเหมือนแผลเก่าที่แบบสะกิดเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวสะสมมานาน แล้วทางฝั่งกัมพูชาก็ออกมาตอบโต้ทันทีเหมือนกัน โดยคุณ Sreypii Phorn ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าชุดที่เธอสวมเนี่ย คือชุดสบายห้อมเขมร
สบายห้อมเขมร
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นชุดประจำชาติที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของกัมพูชา พร้อมทั้งแสดงความภาคภูมิใจและยืนยันว่าจะนำเสนอเอกลักษณ์ของกัมพูชาให้โลกได้เห็น
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ในความเป็นต้นตำรับของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วการถกเถียงในโซเชียลมีเดียก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก มีการเอาภาพวาดเก่าๆ ภาพสลักตามปราสาทมาเทียบกัน เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือต้นแบบ
ครับ
หลายเสียงในฝั่งไทยก็เรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐด้านวัฒนธรรม ออกมาปกป้องมรดกของชาติอย่างเป็นรูปธรรมได้แล้ว เพราะปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริง ๆ
ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องชุดใช่ไหมครับ เหมือนจะลามไปถึงพฤติกรรมของตัวนางงามด้วย
มีประเด็นนั้นด้วยค่ะ มีการวิจารณ์ไปถึงท่าทีของคุณ Sreypii Phorn ในบางกิจกรรม ที่บางมุมมองรู้สึกว่าเธอกำลังแสดงท่าทีที่แบบท้าทายต่อนางงามตัวแทนจากไทย
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นการตีความนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยิ่งเพิ่มเชื้อไฟให้กับความขัดแย้งที่มีอยู่แล้ว
ครับ
พอเรามองลึกลงไปจะเห็นว่ารากของปัญหานี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า มรดกร่วมทางวัฒนธรรม หรือ shared heritage
มรดกร่วมทางวัฒนธรรม ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
คือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะไทย ลาว กัมพูชา เรามีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกันมายาวนานมาก มีการแลกเปลี่ยนรับเอาวัฒนธรรมซึ่งกันและกันมาตลอด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา อาหาร ความเชื่อ หรือแม้แต่เครื่องแต่งกายทำให้หลาย ๆ อย่างมันมีรากฐานร่วมกัน มีความคล้ายคลึงกันสูงมาก
อืม
แต่ในสภาวะปกติเราก็อยู่ร่วมกันได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วัฒนธรรมเหล่านี้ถูกนำไปวางในบริบทของการแข่งขัน
อ๋อ
ที่มีชาติเป็นตัวตั้ง มีการตัดสินแพ้ชนะ มันจึงเปลี่ยนจากการเป็นมรดกร่วม กลายเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิง ความเป็นเจ้าของหรือต้นตำรับไปทันทีเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าคิดมากเลยนะครับว่าทำไมเรื่องในวงการนางงาม ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องความสวยความงาม หรือความบันเทิง ถึงกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวระดับชาติที่ปลุกเร้าอารมณ์คนได้รุนแรงขนาดเนี้ย
สิ่งที่น่าสนใจก็คือปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ ประเด็นแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ บทบาทของนางงามในโลกยุคใหม่มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
พวกเธอไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความงาม แต่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า soft power หรืออำนาจละมุน
หมายความว่าการส่งนางงามไปประกวดก็ไม่ต่างจากการส่งนักกีฬาไปโอลิมปิก หรือส่งหนังไปฉายเมืองคานเลยใช่ไหมครับ ในแง่ของการสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นางงามในปัจจุบันถูกคาดหวังให้เป็นทูตวัฒนธรรม เป็นตัวแทนที่บอกเล่าเรื่องเล่าแห่งชาติ หรือ national narrative ที่ประเทศนั้นๆ อยากจะสื่อสารให้โลกรับรู้
ครับ
สายสะพายที่พวกเธอสวมเนี่ยไม่ได้มีแค่ชื่อประเทศ แต่แบกรับความภาคภูมิใจ ความคาดหวัง แล้วก็ประวัติศาสตร์ของคนทั้งชาติเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องเล่านี้ถูกท้าทาย มันจึงกระทบความรู้สึกของคนในชาติอย่างรุนแรง
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่ถูกเลือกมาเล่าด้วยใช่ไหมครับ อย่างกรณีพระแก้วมรกตนี้ชัดมาก
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ กรณีนี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ชาตินิยม ที่แต่ละประเทศมักจะเลือกจดจำหรือบอกเล่าประวัติศาสตร์ในมุมที่จะเสริมสร้างความยิ่งใหญ่ของชาติตัวเอง
ครับ
และอาจจะเลือกที่จะมองข้ามข้อมูลบางชุด ที่ไม่สอดคล้องกับเรื่องเล่าหลักนั้นไป การกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือมรดกทางวัฒนธรรม จึงไม่ต่างอะไรกับการต่อสู้กันของเรื่องเล่าคนละชุด ที่ต่างฝ่ายต่างก็เชื่อว่าเป็นความจริง
ที่น่าสนใจมากคือประเด็นเรื่องพรมแดนที่มันดูซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในแผนที่นะครับ
ใช่ค่ะ มีบทสรุปที่คมคายมากเขาบอกว่า พรมแดนของประเทศในอาเซียนอาจจะขีดไว้ชัดเจนบนแผนที่ แต่พรมแดนทางวัฒนธรรมนั้นยังคงพร่าเลือนและทับซ้อนกันอยู่เสมอ
อื
ด้วยความที่เรามีรากเหง้าทางวัฒนธรรมร่วมกันอย่างที่คุยกันไป การแข่งขันบนเวทีนางงามจึงเป็นเหมือนตัวกระตุ้นชั้นดีที่ปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาได้ง่ายมาก เพราะมันไปกระทบใจกลางของความภาคภูมิใจในรากเหง้าและตัวตนของตัวเอง
แล้วในมุมของกองประกวด Miss Cosmo เองล่ะครับ การเกิดดราม่าร้อนแรงขนาดนี้ส่งผลกับเขายังไงในเมื่อเป็นเวทีที่ยังใหม่อยู่มาก
นี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็เป็นดาบสองคมสำหรับเขาเลยค่ะ
ครับ
ในแง่การตลาดถ้ามองแบบไม่คิดอะไรมาก การเกิดดราม่าระดับภูมิภาคแบบนี้ก็ถือเป็นการสร้างแบรนด์ awareness ให้กับเวทีได้อย่างรวดเร็วมาก
ก็คือคนรู้จักเลย
ใช่ค่ะ จากเวทีที่ไม่มีใครรู้จักก็กลายเป็นชื่อที่ทุกคนพูดถึงภายในชั่วข้ามคืน
แต่คมที่สองของดาบเล่มนั้นก็อันตรายไม่น้อยเลยนะครับ
อันตรายมากค่ะ เพราะมันแลกมาด้วยความเสี่ยงที่ภาพลักษณ์ของเวทีจะถูกมองว่าเป็นเวทีแห่งความขัดแย้ง เป็นพื้นที่ที่กระตุ้นให้เกิดความเกลียดชัง แทนที่จะเป็นเวทีที่ส่งเสริมสันติภาพ และความเข้าใจอันดีระหว่างวัฒนธรรม
ครับ โจทย์ใหญ่ของกองประกวดก็คือ จะบริหารจัดการความอ่อนไหวเหล่านี้ยังไง ในระยะยาว จะวางกฎเกณฑ์ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องซ้ำรอยได้ยังไง เพราะหากปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้บ่อยๆ ความน่าเชื่อถือของมงกุฎก็จะลดลงไปในที่สุดครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวของดราม่า Miss Cosmo กันอย่างรอบด้านเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในไลฟ์สด มันขยายผลไปสู่การปะทะกันของเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ และการช่วงชิงความเป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งมันเผยให้เราเห็นเลยว่า เวทีนางงามในปัจจุบัน ได้กลายเป็นพื้นที่สะท้อนความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ใต้พรมในภูมิภาคของเราได้อย่างทรงพลัง
ใช่ค่ะ และปรากฏการณ์นี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อว่า เมื่อเวทีแห่งความงามได้กลายเป็นสมรภูมิทางวัฒนธรรมไปแล้ว บทบาทที่แท้จริงของนางงามในฐานะทูต ควรจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ และในโลกที่วัฒนธรรมมันผสมผสานและทับซ้อนกันอย่างแยกไม่ออกแบบนี้ เราจะมีวิธีเชิดชูและภาคภูมิใจในมรดกของตัวเอง ควบคู่ไปกับการเคารพและให้เกียรติมรดกร่วมกับเพื่อนบ้าน โดยไม่นำไปสู่ความขัดแย้งได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนในภูมิภาคนี้เลยก็ได้ครับ วันนี้ผมชาวิทลี
วันนี้ฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ